สวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะเราก็มาตามต่อนะคะหวยลาวพัฒนานะคะท่านผู้ชม ในงวดวันที่19นะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมเนาะนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นแนวทางสำหรับงวดวันที่19นะคะ เลขสูตรของแอดมินหันกะเข้าแต่เลข4ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเนาะเราก็มาตามต่อนะคะ ก็จะไปตามเซียนใบ ตามสูตรตามอีทพ่อแห้งเขาทั้งหน้าทั้งหลังนะคะสูตรเซียนใบก็เข้า3ตัวตรงๆนะคะท่านผู้ชมเข้าบนเข้าล่างเนาะนะคะ เข้าเนื้อเรื่องเลยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยว นี่นะคะสำหรับงวดวันที่19นะคะ อุ้ย ตีตารางก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะ ตามต่อเลยนะคะสำหรับเลข เดี๋ยวเอสจะไปสรุปโค้งสุดท้ายอีกที่หนึ่งนะคะเพราะว่าเอสสรุปโค้งสุดท้าย ก็ไปได้เด่น3เด่น4มาเจาะ4 7นะคะออก7 4เนาะ ตอนนี้ก็ จะไปตามหาเลขเด่นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะท่านผู้ชมงวดนี้เด่นที่เลขเก่าเนาะนะคะ04นะคะ นะคะท่านผู้ชม นี่ สำหรับเลขเด่นในตารางงวดนี้นะคะ งวดที่แล้วเขาแต่6กับ7นะคะท่านผู้ชมเนาะ เด่นสุดๆนะคะงวดนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวปากกา นี่นะคะ เด่นวิ่งนะคะบอกอันนี้นะคะนี่เด่นวิ่งเก่านะคะงวดนี้เนาะ ตรงกับวันศุกร์นะคะท่านผู้ชมนะคะ เด่น9รอง4นะคะ งวดบางหันกับเขาแต่ตัวรองเนาะนะคะท่านผู้ชม เน้นๆนะคะงวดนี้นะคะ7997เนาะนะคะ7จะคงเหลือบ่นะคะคันบ่ ตัวร่องก็คือนี่นะคะท่านผู้ชมตัวร่องคือ7เนาะ เด่น9รอง7แต่ว่าหันมี4มีอยู่3ตัวเด่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ จับในตารางเนาะนะคะ 9743นะคะ03เนาะนะคะ39จะมีอยู่8คู่เด่นนะคะท่านผู้ชม8คู่เด่นเนาะ นะคะ49เนาะนะคะ สำหรับเลขเด่นเลขวิ่งนะคะเลขลูดเนาะนะคะท่านผู้ชมก็จะมี4ก็จะมี9นะคะ แต่จะเอามาเป็น94นะคะเอา49เนาะนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะไปย้อนสถิติจะไปวิเคราะห์อีกสรุปโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่า ส่วนมาแอดมินสรุปโค้งสุดท้ายกับเขาดีขึ้นกันนะคะเดี๋ยวจะไปเอาเลขเสี้ยนนะคะมาประกบ กันนะคะท่านผู้ชมเนาะสำหรับสรุป ว่าเลขเสี้ยน เพิ่นก็ชนกันอยู่นี่นะคะท่านผู้ชมนะคะมันชนกันอยู่ที่เลข4กับเลข7เลข7เนาะนะคะ4มานะคะงวดที่แล้วงวดนี้4จะหลงเหลือบ่นะคะเนาะท่านผู้ชม49นะคะ สมัครสถิติหวยออกวันศุกร์นี้ บางเทื่อกะโอ้แต่สถิตินี่เข้าดีนะคะท่านผู้ชมแอดมินว่า มันเข้าก็ต้องไปศึกษาอีกที่หนึ่งนะคะว่ามาหมวยมาบ่นมาหน่วยมาลางนะคะ ย้อนหลังเนาะนะคะท่านผู้ชมก็มาเข้ากับสูตรบอนะคะ อีกที่หนึ่งเนาะนะคะ34เนาะ3443ก็คือได้แล้ว นะคะก็เน้นๆ3443 39 94นี่นะคะ90 49 94 34 43นะคะ93 97 09แล้วก็70นะคะ นี่ นะคะท่านผู้ชม จับตัวเลขออกมาได้ก็ได้ประมาณนี้นะคะได้97 43นะคะเด่นสุดๆนะคะทั้งหมดนี้ก็มี97 79นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ97 79 09 90นี่ตัวหนึ่งนะคะท่านผู้ชมเนาะ นะคะจับคู่มาเลย นะคะจะได้อยู่3คู่เด่นนะคะ97 43 90นะคะ ส่วนตัวร่องๆนี่นะคะคุณผู้ชมก็ลองพิจารณาเบิ่งอีกที่หนึ่งนะคะ0449นี่เลขในตารางเนาะนะคะ นี่39 70นะคะ ก็มีอยู่8คู่เด่นนะคะส่วนเขาคัดออกมาก็ได้อยู่3คู่เด่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ท่านผู้ชมชื่นชอบก็พิจารณาคัดกรองมึงสักก่อนนะคะท่านผู้ชมเนาะนะคะสำหรับตัวเลขชุด3ตัวนะคะ นี่คือสิเป็นบัตรนะบัตร 097นะคะ ค่ะฝนตกใหญ่หมองนะคะ ฝนตกหนักนะคะท่านผู้ชมเนาะ การสำหรับเลขเด่นนะคะก็มี97นะคะ43 90 07นะคะ ชุด3ตัวนะคะ เด่นสุดๆเนาะนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ097นะคะ543นะคะ อันนี้แนวทางนะคะอันตัวเลข3ตัวนะคะ สำหรับ งวดวันที่19นะคะท่านผู้ชมเนาะ เลขเด่นนะคะก็ เด่น9นะคะรอง4เนาะนะคะท่านผู้ชม9779นะคะมีแต่ว่าอีกตัวหนึ่งก็คืออันเดี๋ยวจะไปสรุปอีกทีหนึ่งมี7 43 03นะคะ39เนาะ49 0490นะคะ70สำหรับแนวทาง097543 190นะคะตัวเลข3ตัวเนาะ สำหรับเด็กเด่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะท่านผู้ชมวิ่ง9รูดวิ่ง9ร่อง4นะคะท่านผู้ชมชื่นชอบก็ไปเป็นแนวทางนะคะ พิจารณาก่อนนะคะท่านผู้ชมคัดกรองว่าตัวเลข สำหรับงวดวันศุกร์นี่นะคะ เลขที่จะมานะคะท่านผู้ชมเนาะประมาณ วิเคราะห์ จังสิประมาณนี้เนาะค่ะท่านผู้ชม นะคะสำหรับตัวเลขก็คือ9รอง4นะคะ43นะคะ09นะคะท่านผู้ชมเข้ามารับชมก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะจะไปตามหาเซียนนะคะท่านผู้ชมเนาะ เฮงเฮงปังปังรวยรวยนะคะ สำหรับแนวทางงวดนี้นะคะ สูตรคำนวณหวยก็มีเขามีหลุดนะคะท่านผู้ชมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอภัยขอโทษขออภัยนะคะ ท่านผู้ชม เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ